มาแถวย่านดอนเมืองก็หลายครั้งนะคะ แต่ก็ไม่เคยรู้จักเลยวัดเวฬุวนาราม พอดีไปเห็นคนเขารีวิวว่ามีถ้ำนาคาเปิดใหม่อยู่ที่ดอนเมือง บาตรใบใหญ่หน้าโบสถ์ใส่ทำบุญช่วยเหลือทหารชายแดนก็ถือว่าเป็นการทำบุญตักบาตรร่วมกันอ่ะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูรอบๆภายในโบสถ์ก็จะมีภาพวาดกิจกรรมฝาผนัง
แล้ว ร่วม
ฝีมือวิจิตรงดงาม สวยงามมากทีเดียวค่ะ วัดเวฬุวนารามก็ถือว่าเป็นวัดที่ดังมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเลยแหละในย่านดอนเมือง แต่เราก็เพิ่งจะได้เคยได้ยินนะคะ วัดนี้มาส่งของย่านดอนเมืองก็หลายครั้งอยู่ ไปเห็นเขารีวิวว่ามีถ้ำนาคาเปิดใหม่ก็เลยอยากมาดู วันนี้สบโอกาสมาส่งของแถวๆนี้ก็เลยแวะมาดูถ้ำนาคานี้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของวัดนะคะ เดินออกมาจากประตูวัดเห็นเจดีย์สีทองอยู่ฝั่งตรงข้ามไปค่ะ ไปดูถ้ำนาคากัน หน้าทางเข้าก็จะมีชุดบายศรีเอาไว้บูชาพญานาค เข้ามาภายในถ้ำโอ้เย็นสบายนะคะก็ติดแอร์ชุ่มฉ่ำดี ก็สังเกตว่าส่วนตรงถ้ำเนี่ยก็เพิ่งจะทำนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลย เพิ่งจะสร้างเสร็จแล้วก็เปิดให้คนเข้ามาชม รู้สึกว่าเขาจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ วันนี้เรามาวันเสาร์แต่ก็ลองเช็คดูนะคะ ถ้าจะมาชมในส่วนของถ้ำพญานาคา ใครที่เป็นสายมูแล้วก็นับถือองค์พญานาคใกล้ๆเลยค่ะ
มา
ที่วัดเวฬุวนารามอยู่เขตดอนเมือง ก็มีถ้ำพญานาคให้กราบไหว้ขอพรไม่ต้องไปไกลนะคะ ในถ้ำก็จะมีพญานาคให้ไหว้ครบทั้งสี่ตระกูล ไหว้ครบจบในที่เดียวใครที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พญานาคใกล้ๆแถวแถวดอนเมือง
ใคร อยู่ใกล้
การเดินทางสะดวก ก็อยากจะแนะนำให้มาลองไหว้กราบขอพรดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ตามฝาผนังเขาก็จะมีรูปภาพประดับเอาไว้ตามจุดต่างๆ
ติด
พื้นถ้ำจะเทเป็นเรซิน มีความใส ให้ความรู้สึกเหมือนเราเดินอยู่บนสระน้ำ
ให้
นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของพญานาคในตระกูลต่างๆ ครบทั้งสี่ตระกูล พื้นถ้ำตรงนี้เขาทำสวยนะคะ มีเป็นรูปสัตว์ทะเลต่างๆ ใครที่ชอบถ่ายรูปและทำคอนเทนต์ก็ได้รูปสวยๆไปเยอะออกมาขึ้นไปชั้นสองก็จะขึ้นมาไหว้พระพุทธรูปศรีสักยมุนีนะคะ ชั้นสามเขายังก่อสร้างอยู่